แบบขาดทุนแบบ มันเร็วมากอ่ะมันเร็วมากแล้วเราก็พยายามคัดให้เร็วแล้วนะแต่ดันซื้อเยอะแล้วถัวไปเรื่อยๆไงตอนระหว่างประมูลอ่ะพอมันขึ้น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ผมซื้อเพิ่มตลอดนะ ผมคิดไม่ใช่ JAS แล้ว คน Market Cap สามหมื่น จะกล้าเคาะหรอของราคา เจ็ดหมื่น ไปไปไม่ได้เราก็ซื้อไปซื้อไปแม่งแจ็คพอตแตกแต่โชคดีนะครับมาได้คืนทั้งหมดพร้อมกำไรตอนรอบก่อนมันจะขึ้นแต่ขายเร็วไปหน่อย ตอนนั้นก็ดู THCOM อ่ะตัวนี้เป็นตัวที่ผิดนะตอนนั้นผมไม่ได้ซื้อ THCOM มาก่อนแต่ผมเห็น THCOM มันลงมาด้วย มันลงมาด้วยผมเซ็นเฮ้ย มึงประมูล สี่จี กับเขาด้วยเหรอวะ มึงโฆษณา THCOM เลยไหมมึงลงมาอย่างกับไปทำ สี่จี เลยเพราะว่ามึงอยู่สื่อสารเหรอมึงก็ลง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 ผมก็มาดูมันเนี่ยยี่สิบห้า ยี่สิบหกบาทผมก็ซื้อเข้าไปซื้อไปเฮ้ยแม่งถูกหุ้นตัวนี้มันดีเว้ยเพราะว่าเคยฟังพี่หมอพงศักดิ์พูดแล้วรอบที่แล้วอ่ะซื้อไปขายหมูไปซื้อแปดซื้อเจ็ดบาทขายสิบสองซื้อสิบสามขายสิบห้าอะไรไม่รู้อะแต่ว่าไม่ได้ตังค์เท่าเขาอะเห็นเขาเห็นเขาได้ตังค์แล้วเขาอธิบายเป็น logic แบบโอ้โหไปตามอ่านแล้วแบบ ใช่ว่ะ เราแม่งไม่เข้าใจว่ะเขาเปรียบเทียบเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่มีคนเช่าครึ่งตึกเต็มตึกอะไรเงี้ย ผมรู้สึกเออใช่ใช่ตัวนี้น่าจะใช่ นะครับ ผมก็บอกมันไม่ได้เข้าประมูลกับเขา แต่หุ้นมันลงจาก high สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นธุรกิจที่ทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจที่เติบโตต่ำเพราะว่าตอนนั้นเชื่อว่าไอ้ทีวีมันก็คงยังต้องใช้มันยังต้องดูอ่ะทีวีอาจจะไม่ดีอ่ะแต่ยังไงเขาก็ยังต้องเช่าดาวเทียมเพื่อเพื่อเผยแพร่ภาพอ่ะยกเว้นเขาเจ๊ง ผมก็คิดว่าเขายังไม่ถึงว่าเขาจะเจ๊งเพราะตอนนั้นยังไม่มี Facebook Live ยังไม่มีอะไรเยอะแยะที่เหมือนวันนี้นะครับ มันเร็วมากผมรู้สึกเฮ้ยมันดีกระแสเงินสดดีมาก พี่หมอพงศักดิ์เคยบอกว่าตอนนั้นเขาซื้อตรง สิบเจ็ด สิบแปด บาทเนี่ย ตอนนั้น อี วี per EBITDA อยู่ที่ สามจุดแปด เท่า ตอนผมซื้อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เนี่ย อี วี per EBITDA มันอยู่ สี่ เท่า ผมคิดโหแต่ตลาดหุ้นขึ้นมาตั้งเยอะอะตอนพี่หมอซื้อนี่ตลาดหุ้น แปดร้อย จุดอะเอาง่ายๆ เดี๋ยวนี้มันมันไม่ได้แล้ว สามจุดแปด นี่ยังลงมา สี่ เท่าให้เราซื้ออีกเหรอ นาทีทองผมก็ซื้อไปนะครับ ซื้อไปเสร็จแล้วก็อธิบาย โอ้แม่งทำดาวเทียมดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มีกี่ดวงกี่ดวงก็ว่าไป ก็บอกโอ้มี ไอ พี Star เนี่ย โอ้โห capacity ก็เหลือนะ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ไทยคม ห้า ไทยคม หก ไทยคม เจ็ด เนี่ย ก็ตัวเนี้ย ห้า เนี่ยจะเป็น Hotbird ตอนนั้นนะครับ แล้วก็ แปด เนี่ยยิงใบใหม่ก็เป็น Hotbird เหมือนกัน ผมก็คิดเฮ้ยพวกเนี้ยเดี๋ยวยิงยิงขึ้นไปก็ขายได้ไอ้พวกนี้ก็ค่อยๆมีข่าวดีมากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็รู้สึกอ่าดวงใหม่มี story ด้วยดวงเก่าเสีย ยี่สิบจุดห้า September สิบหก เสียเป็น ยี่สิบสองจุดห้า แต่ดวงใหม่ๆที่ยิงขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยนะ ก็จ่ายเหลือแค่ ห้าจุดสองห้า แล้วผมก็เอาเหตุผลในอดีตที่พี่หมออธิบายมามาใช้ในการลงทุนหมดเลย เช่นว่า มันมีตั้งสิบกว่าล้านจานที่หันมาทางดาวเทียมดวงนี้ การจะหมุนดาวเทียมเปลี่ยนไปดวงอื่นเนี่ย โอ้โห ต้นทุนแต่ละบ้านแต่ละบ้านมันสูงมาก ไม่มีใครเขาทำกันหรอก แล้วเราทำทีวีเราอยากจะให้คนดูอะมีทางเดียวเราก็ต้องขึ้นทางที่จานมันหันมาทางเนี้ย คุณไปทำทางอื่นมันไม่คุ้มหรอก ผมรู้สึกโอ้ใช่ใช่ไอเดียใช่หมดนะครับ ก็เลยซื้อไป อันนี้ก็เป็นเทรนด์ว่าอ่า footprint มันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะมีอยู่ตรง เจ็ดสิบแปดจุดห้า สามดวง หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ อย่างละดวง แล้วก็จะมียิงเพิ่มไปอีก อ่า ไปต่อเลยก็ได้ครับ เขาก็บอกเขาเนี่ยเป็นดาวเทียมอันดับที่เท่าไหร่ของโลกของโลกนะครับ แล้วก็คุณสุปจีปีนั้นได้เบอร์หนึ่งของผู้บริหารดาวเทียมยอดเยี่ยม เราไม่รู้แหละอะไรมันได้ที่หนึ่งเราก็มาผูกๆกันว่ามันคงดีอ่ะ มันคงเก่งกว่าเขา มันคง margin เยอะกว่าเขาอะไรเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวเลขเทรนด์ของ story มันก็คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยช่องทีวีเนี่ย อาจจะไม่เพิ่มก็ได้ อาจจะอยู่ที่ หกร้อย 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 ไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ทีวีทุกช่องเนี่ยมีแนวโน้มที่ต้องชัดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเวลามันจะปรับจาก เอช ดี เป็น เอช ดี เนี่ยมันใช้ bandwidth เพิ่มขึ้นประมาณ สาม เท่ากว่า หมายถึงว่ามีเหมือนมีช่องใหม่เพิ่มขึ้น สาม เท่าตัว แล้วถ้า HD ไปเป็น สี่เค อ่ะใช้เพิ่ม สิบ กว่าเท่า ผมรู้สึกเฮ้ย ไม่ต้องมีช่องเพิ่ม แค่นี้ก็เติบโตได้แล้ว นี่มันยังอุตส่าห์บอกจะมีช่องเพิ่มอีก เราก็คิดโอ้มันดีอะเทรนด์ใช่นะ ไอตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้ว ทีวียิ่งแข่งขันกันเยอะขึ้น นับวันยิ่งต้องชัดขึ้น และคนเราพอดูอันชัดแล้วไม่อยากกลับไปดูไม่ชัด เหมือนเราเคยดูโทรทัศน์สีแล้วไม่อยากกลับไปดูขาวดำ เนี่ยผมคิดอย่างนี้นะ ตอนนั้นคิดอย่างนี้ก็เลยซื้อไป อ่าไปต่อเลยครับเขาก็บอกประเทศนู้นประเทศนี้นะฮะอ่ารายได้ก็โตขึ้นทุกปีปีละ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ กำไรแม่งโตแบบก้าวกระโดดนะครับ ตอนซื้อนี่คือดูดิ อันนี้กำไรพันหกอ่ะเก้าเดือนก็พันสามกว่าแล้ว แล้วจริงๆกำไรมันจะกำลังจะออกมาได้ประมาณพันแปด พันเก้าอ่ะ แต่หุ้นอ่ะมันลงจากสี่สิบห้าบาทลงมาเหลือยี่สิบห้า มันไม่ใช่โอกาสมันจะเรียกว่าอะไรใช่ไหมครับ มันต้องโอกาสแน่ๆ ตอนนั้นคิดว่าความแข็งแกร่งก็มี Five Force ก็ใช่ SWOT Analysis ก็ใช่ Pricing Power ก็มี เพราะเราอยู่ Hot Bird คือก็คิดเหมือนในที่ตอนแรกบรรยายให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ คู่แข่งก็น้อยอะไรก็ว่าไป กำลังจะได้ลดต้นทุนจาก ยี่สิบ เหลือเหลือเท่าไหร่เหลือ ห้าจุดสองห้า อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นกระแสเงินสดมันก็ดีมาก เพราะผมดูแล้วเนี่ยมันสามารถจะปันผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ คือถ้าดูจาก cash flow มันบอกค่าเสื่อมของดาวเทียมมันเยอะมาก แล้วดาวเทียมดวงใหม่ๆมันลงทุนน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆ ผมยิ่งรู้สึกเฮ้ยแม่งใช่ ยิ่งดูยิ่งใช่นะครับ เขาก็มีสไลด์หน้านี้บอกว่า In-flight Entertainment นู่นนี่นั่น ผมก็รู้สึกเฮ้ยใช่แล้ว ผมเคยอ่านเจอใน research ฉบับหนึ่งเขาบอกว่า ทุกวันนี้เราทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย เราเราสไลด์โทรศัพท์มือถือหนึ่งวันเนี่ย มากกว่าลูบไล้ภรรยาเราอ่ะหนึ่งปีรวมกัน ผมรู้สึกโห นี่เราติดโทรศัพท์ถึงขั้นนั้นอ่ะเรา มันเท่าไหร่วันละพันแปดร้อยกว่าครั้งอ่ะ คือมันเยอะมากอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้นับรวมแต่งงานใหม่นะครับ ผมหมายถึงว่าโดยทั่วๆไปโดยเฉลี่ย ก็คือเหมือนลูบไล้ภรรยาเรารวมกันหนึ่งปีภายในหนึ่งวัน ผมคิดเฮ้ย ถ้าคนเราใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะอยู่บนเครื่องบิน ไม่ว่าจะอยู่บนเรือสำราญ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอ่ะ คุณขาดการติดต่อไม่ได้แล้ว แล้วการที่อยู่บนเรือสำราญ การที่อยู่บนเครื่องบิน ช่องทางเดียวที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตได้คือดาวเทียม ผมคิดโอ้โหแม่ง demand มหาศาลมาก ตอนนั้นคิดแบบโอ้แม่งดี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 ทุกอย่างดีหมดนะฮะ ก็ดูโหเขาก็บอกเอา broadcast trend มาให้ดูทั้งโลกแม่งก็ยัง growth นี่คือการ forecast ของของไอสมาคมอะไรสักอย่างนะครับ นี่เขาก็บอก เอช ดี เนี่ยอย่างนี้ HD เท่านี้ Ultra HD เนี่ยมันจะเป็น โฟร์ เค แปด เค อีก ก็มีแต่ demand ที่ต้องใช้ bandwidth เนี่ยเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆครับ อ่าอันนี้ก็เป็นรูปแบบการทำงานว่า เค ยู band C band ทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้เขาบอกว่าฝั่ง broadband trend เนี่ยก็เติบโตเยอะ เพราะอะไรต่อไปเนี่ยมันก็จะมีรถขนส่งที่ต้องไปขนในที่ห่างไกล demand ในเครื่องบินอ่ะตอนนั้นมีนกแอร์ใช้เขาอยู่สี่ลำเขาบอกถ้าใช้ทั้งประเทศเนี่ยโอ้โห ก็ก็แบบ demand เพิ่มขึ้นต้องมีดาวเทียมอีกอีกดวงหนึ่งละถ้าที่จีนใช้นะที่จีนใช้ต้องใช้ ไอ พี Star อีกดวงหนึ่งผมคิดโอ้โหฟังแล้วมันดูแบบยิ่งใหญ่มากแล้วมันดูน่าเชื่อว่าคนต่อไปขึ้นเครื่องบินมันต้องขอรหัส Wi-Fi ดิวะมันดูมันดูรู้สึกใช่นะครับเรือสำราญนะครับขึ้นเรือสำราญแล้วต้องใช่ผมไปเรือสำราญพอดีผมก็ซื้อ วันละ วันละห้าร้อยสี่ห้าร้อยบาทอะไรก็ไม่รู้อะเราก็ซื้อซื้อเสร็จเมียกับลูกทะเลาะกัน บอกแม่เล่นเยอะกว่าหนูหนูเล่นเยอะกว่าแม่ตอนซื้ออันเดียวตอนแรกบอกมันแพงลูกซื้อแม่อันเดียวแบ่งกันใช้สรุปซื้อสองอัน ซื้อสองอันแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกันผมกับเมียแบ่งกันใช้อันเดียวกันแต่ลูกอ่ะจะต้องใช้อันเดียวคนเดียวถ้ามันไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ติดต่อธุรกิจกับใคร ก็อันนี้ก็เป็นเทรนด์ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างต่อไปจะใช้ใน high speed train ในเครื่องบินในเรือคือทุกทุกอย่างเวลาเราซื้อหุ้นสักตัว story มันฟังดู strong แหละคนซื้อหุ้นมันไม่ได้โง่หรอกมันก็คิดมาแล้วอะว่ามันดีมันดีมันดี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 ยิ่ง วี ไอ บางคนเนี่ยเป็นคนคิดละเอียดมันยังซื้ออะเพราะนั้นอย่าเพิ่งมั่นใจว่าไอ้ตัวที่เราถืออยู่อะมันจะได้ผลลัพธ์ที่ถูกมันไม่แน่มันมีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนไปได้ ตอนนั้นเนี่ย กำไรไตรมาสสามตอนช่วงที่ผมซื้อเนี่ย กำไรมันทำ all time high หมายถึงว่าไม่ชีวิตมันไม่เคยทำกำไรได้หกร้อยสี่สิบห้าล้านมาก่อนเนี่ยครั้งแรกในชีวิตมันแต่หุ้นมันอะลงมาเหลือยี่สิบห้าบาทผมคิดโหไม่ยิ่งคิดยิ่งใช่ไม่มีทางแพ้ นี่คือหุ้นแห่งผู้ชนะมันคือ SIRI อีกตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะตอนนั้นคิดอย่างนี้ ตอนนั้นเขามีหนี้ต่างประเทศอยู่หนึ่งร้อยหกสิบล้านทุกทุกหนึ่งบาทที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยจะบันทึกขาดทุนค่าเงินหนึ่งร้อยหกสิบล้านผมก็คิดเองว่านักลงทุนมันจะมองเป็นขาดทุนพิเศษหรือเปล่าเหลือเท่าพอบาทนิ่งแล้วนะเขามีรายรายได้เป็นเหรียญนะเจ็ดสิบรายจ่ายเป็นเหรียญนะสามสิบทุกบาทที่อ่อนค่าเขาจะได้กำไรหนึ่งร้อยสิบล้านต่อปีมันจะทำให้ gross profit margin เนี่ยเพิ่มขึ้นตรงเนี้ยถ้ามันออกมาอย่างนี้จริงนักลงทุนจะมองว่าโหเขา improve ประสิทธิภาพเขาเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ต้องปรับ พี อี ขึ้นไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ อ่า valuation ต่ำมากเพราะว่าตอนนั้น อี วี per EBITDA อยู่ประมาณ สี่ห้า เท่าค่าเฉลี่ยทั้งโลกอยู่ที่สิบเอ็ดเท่าผมว่าถ้ากลับไปเทรดที่เท่าเดิมเนี่ยผมก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ นะฮะก็มาอันนี้เขาก็วิเคราะห์งบอะไรกันเราก็ตัดของโบงนั้นโบงนี้มาแปะไว้นะครับเพื่อเตือนความจำว่าเราซื้อจาก valuation ไหน อ่านะครับเนี่ย อี วี per EBITDA เขาทำได้ ห้าจุดสี่ แล้วปีถัดไป สี่จุดสี่ จริงๆผมลองดูแล้วถ้ามีผลกระทบของค่าเงินตรงนี้จะเหลือแค่สี่เอง ผมรู้สึกโอ้ถูกมากๆเลยสมัยก่อนตอนพี่หมอเล่นเนี่ยมันก็เคยเกือบเกือบสิบนะแล้วลองดูดิว่ามันเคยเทรดที่ เก้าจุดสองเก้า อ่ะถ้าเราซื้อ สี่จุดสี่ มันกลับไป เก้าจุดสองเก้า เราก็รวยแล้วนะ มันก็โอเคอ่ะคือ logic ทุกอย่างมันใช่นี่หว่าอะไรเงี้ย นะฮะก็รับข่าวร้ายไปเยอะแล้วว่าจะเสียลูกค้านู่นนี่นั่นนะครับมีการเปลี่ยน ซี อี โอ ผมก็มองทุกอย่างเป็นชั่วคราวหมดนะครับข่าวดีที่รออยู่ก็มีเรื่องไทยคมแปดกับเก้าไทยคมเจ็ดขาย bandwidth ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับรู้ไตรมาสสี่เป็นไตรมาสแรกอัตรากำไรดีขึ้น กำไรรายไตรมาสทำ new high ต่อเนื่องนะครับ อันนี้คุณสุปจีเนี่ยนะฮะ อ่าคุณสุปจีกับผู้บริหารใหม่ซึ่งผู้บริหารใหม่ก็เป็นสายวิศวะผมไปดูเฮ้ยเขาคนนี้ก็เก่งเพราะเป็นคนที่จัดการและยิงไอ ไอ พี Star ขึ้นไปเป็นคนควบคุมทั้งหมดผมว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ได้แหละเอออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ valuation น่าสนใจทนทานภาวะเศรษฐกิจมีการเติบโตทั้ง bandwidth ฝั่ง broadcast แล้วก็ broadband switching cost สูงนะครับไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงจาก Hotbird ไปได้ปีหน้ากำไรก็ยังโตอีกยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ฮะไปเลยอ่าเนี้ยจบนะครับคราวนี้เรามาดูว่า เฮ้ย มันดูอย่างนี้แล้วมันขาดทุนได้ยังไงนะครับ มันก็ไม่ควรจะขาดทุนนะฮะ จนกระทั่ง ผมก็ทำการบ้านไปแล้วแหละว่า ตัวเนี้ย ตอนนั้นตอนต้นปีมกราที่ถือหุ้นอยู่มันมีคอลัมน์เล็กๆขึ้นมา คอลัมน์มันบอกว่า แกรมมี่จะเจ๊งอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับแกรมมี่เปทีวีจะเจ๊ง มันจะไปขายให้ ซี ที เอช อะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นสายละผมว่าคนอ่อนแอสองคนมารวมกันแต่ ซี ที เอช มันจะเจ๊งหมดวะถ้ามันเจ๊งเนี่ย มันก็จะเรื่องใหญ่เพราะมันใช้อยู่แปด transponder ผมก็โทรไปเช็ค ไอ อาร์ บอกใช้เท่าไหร่ใช้แปด transponder transponder ขายเขาเท่าไหร่ว่าขายสามล้านเหรียญผมก็เคาะในหัวผมแล้วว่าเออมันเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ธุรกิจพวกนี้กลัวที่สุดคือรายได้ลด ถ้ารายได้ลดเมื่อไหร่กำไรมันจะลดเยอะมาก อยู่ๆก็มีพี่คนหนึ่งตอนนั้นผมถืออยู่สักพักหนึ่งนะครับเขาก็ถือในไทย วี ไอ เขาบอกว่า ได้ พี เอส ไอ เสีย ซี ที เอช ช่วงเปลี่ยนผ่านสินะอะไรของเขาไม่รู้นะฮะ เขาก็โพสต์ขึ้นมาแล้วก็ผมก็ไปเปิดหน้าเว็บ ซี ที เอช ในขณะหลังจากอ่านเมื่อกี้จบผมก็ไปหาข่าวที่หน้าเว็บ ซี ที เอช ซี ที เอช บอกว่า กลุ่มบริษัทมีความประสงค์เรียนให้ท่านทราบว่าสภาวะนู่นนี่นั่น ไม่สามารถรับชมได้ตั้งแต่หนึ่งกันยาเวลาเท่านี้เท่านี้ ผมมีลางสังหรณ์แล้วว่า ซี ที เอช เนี่ย มันเป็นลางสังหรณ์นะมันยังไม่ชัดเจนแต่รู้สึกว่ามันไม่ไหวแน่เลยวะแล้วถ้ามันเจ๊งเนี่ยไอ้ทั้งหมดที่เราหวังจบเพราะเขาจะอัปเกรดช่องให้ชัดขึ้นมีทางเดียวต้องแข่งขันกันสมมติคุณหมวยแข่งกับผมคุณหมวยชัดเท่าไหร่ผมต้องชัดตามไปแต่ถ้าเมื่อไหร่เหลือทูช่องเดียวทำไมต้องชัดวะมันไม่มีทางเลือกอะไรกูปิด เอช บี โอ ก็ได้กูจะปิดหนังอะไรก็ได้ไงมันก็มีดูกูอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะครับตอนนั้นก็เริ่มรู้ชะตากรรมพอรู้ชะตากรรมเสร็จก็ เดี๋ยว มีกราฟราคาหุ้นไหม ตัวนี้ เออไม่มีไทยคม เฮ้ยมีดิ อ่านี่ เมื่อกี้วันที่สิบหกจูนนะครับ มันคือแท่งนี้ครับ ผมจำได้ว่าผมเป็นคนขายมันตั้งแต่ต้นแท่งจนมันปิด เพราะผมโทรเช็คกับ ไอ อาร์ แล้วหมวกเสียไหม ไอ อาร์ เขาผมโทรจนสนิทกันนะครับ ไอ อาร์ ก็มั่นใจตลอด จนกระทั่งวันนั้นผมโทรไป ไอ อาร์ บอกว่า ก็ เขาคงอาจจะเช่าเราต่ออีกสักระยะอะค่ะ ยังไม่ต้องห่วงอะเดี๋ยวเราจะหาลูกค้าใหม่มาเพิ่มเติมเลยเขาไม่รู้ว่าแต่ผมรู้สึกมันไม่ใช่แล้วอะ แล้วตรงนี้ยี่สิบหกบาทอะมันเป็นจุดที่เราต้องตัดสินใจแล้วแหละ เจ็บปวดไหมมันก็อาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะผมจำไม่ได้ผมจำต้นทุนไม่ได้แหละผมก็อาจจะซื้อตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นคือเราไม่รู้ว่าเราซื้อที่ตรงไหนแต่รู้ว่าตรงนี้เราต้องขายละ มันจะเปลี่ยนละผมก็ขายเลยพอขายเสร็จปุ๊บบางคนก็ยังงงๆว่ามันลงเพราะอะไรแต่จริงผมรู้ว่าการการที่ ซี ที เอช มันหายไปเนี่ยเราเห็นกำไรไตรมาสถัดไปแล้วว่าจากหกร้อยมันจะเหลือประมาณสี่ร้อยแล้วถัดไปมันจะเหลือสามร้อยคือมันเห็นมันเห็นงบข้างหน้าแล้วอะจนมันต้องตัดสินใจว่า ตายหาแล้วมันต้องค่อยๆลงแน่ๆเราไปก่อนพอไปเสร็จหุ้นมันก็ ลงอย่างที่เราคิดแต่ถ้าวันนั้นไม่ขายนะครับสมมุติวันนั้นแบบว่าอ่ะสมมุติผมไม่แน่ใจสมมุติผมขาดทุนอยู่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันแล้วผมไม่ขายวันนี้ผมจะก้ำกลืนฝืนทนแล้วผมไม่รู้จะทำไงต่อด้วยนะเพราะผมโดน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ พอโดน สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราเป็นไงครับ เราก็เริ่มหลอกตัวเองว่ามันก็ดีนะ <laughs> เรารอปันผลก็ได้นะหรืออะไรก็ไม่รู้อะแต่เราก็คือขาดทุนอะแต่ผมขายตัวนี้ผมไปเข้าหุ้นตัวอื่นผมก็ได้กำไรหมดละมันมันเหมือนว่าแม้จะเป็น วี ไอ อะครับ มันไม่ได้ง่ายขนาดที่ว่าคุณมองปุ๊บแล้วคุณจะรู้สึกว่าไอเนี้ยมันคือโมเดลที่ถูกต้องอะคุณยังต้องติดตามข้อมูลตลอดเวลาแล้วเอามาวิเคราะห์ว่ามันถูกหรือมันผิดเวลามีข่าวข่าวนึงออกมาคุณต้องรู้ว่าอันเนี้ยไม่ใช่ละอันเนี้ยใช่อยู่อันเนี้ยยังพอถือได้พอมันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันทุกคนมันเล่นกับจังหวะมันเร็วอะครับจะเด้งไงก็เด้งไม่ขึ้นเห็นไหมฮะ แล้วพอหลังๆมาคุณสรกลอะไรมาเขียนเรื่อง Facebook Live อย่างเงี้ยผมอ่านเสร็จผมชัดเลยนะ ผมว่ามันไม่มีทีวีดาวเทียมต้องการเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วมีแต่ทีวีดาวเทียมอ่ะจะปิดตัวลงแล้วไปทำแบบไอชูวิทย์บ้างทำแบบลีน่าจังบ้างทุกนี้ไม่หลายคนไม่ทราบนะครับทีวีดาวเทียมเก่าๆที่เจ๊งไปได้กลับมาทั้งหมดแล้วนะครับสรยุทธสุทัศนจินดาก็ทำแล้ว ลีน่าจังก็มีนะครับลีน่าจังก็กลับมาแล้วชูวิทย์ก็กลับมาแล้ว คือทุกคนกลับมาหมดแต่หลายคนอาจจะแบบไม่ได้เป็นคอ Facebook Live ถ้าเป็นคอ Facebook Live จะรู้ว่าเขาไม่ต้องง้อไทยคมแล้ว เขามีช่องทางอื่นที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทอ่ะเขาเอา iPhone เครื่องหนึ่งกับขาตั้งอันหนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็ตั้งปุ๊บแล้วก็ Facebook Live ได้แล้วเขาก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้มันก็มีคนดูมีเรตติ้งจะขายโฆษณาไม่ขายโฆษณาไม่รู้อะแต่ช่องทางมันเปลี่ยนไปแล้วแล้ว ที่บอกว่า iPhone เครื่องหนึ่งกับขาตั้งอันนึงเนี่ยถ่ายทอดเป็น โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับ มัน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 ข้ามแบบทุกสิ่งทุกอย่างผมถึงบอกว่าไอ้ disrupt เทคโนโลยีเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเราฟังมาแล้วมันจะ disrupt แล้วจบนะที่มัน disrupt ไป disrupt มาแล้วเรากว่าจะรู้ตัวอีกทีเราก็โดนกินเหมือนกันเหมือนเราเป็นปลาตัวหนึ่งกำลังกินปลาตัวที่เล็กกว่า แต่เราไม่เห็นภาพว่าจริงๆแม่งมีตัวใหญ่กว่ากำลังจะกินเราอีกทีบางทีมันมันมันมองไม่เห็นภาพอะไรอย่างนั้นนะครับ ต้องพักไหมครับอาจารย์ อาจารย์ได้กล้ามครับต้องพักไหมครับอาจารย์ พักเลยใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวพักสักสิบห้านาที อ๋อได้ครับงั้นไปมันถ้ามันไปต่อมันจะไม่สิบห้านาทีครับอาจารย์ <laughs> ถ้าเกิดถ้าเกิดพักแล้วเดี๋ยวสิบห้านาทีมาคุยต่อจะได้มีอีกสองสามสี่ห้าตัวผมจริงผมมาเป็นสิบตัวเลยครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวพักสิบห้านาทีนะครับ